คนที่ส่งสติกเกอร์ไปแล้วเขาตีกลับมาก็มีผมไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรเขาบอกว่าเออไม่ไม่มีชื่อนั้นแต่ว่าที่อยู่ถูกนะ อ่ะอันนี้ถ่ายช่องนี้เหมือนกันนะ
ไม่ผมแอบถ่ายคุณ
<laughs> โอเคเร็วๆก็
ผมแอบถ่ายคุณ
เอาเป็นหอมปากหอมคอเลยไหมเพื่อ คืออยากให้เห็นบรรยากาศแค่นี้เราคุยว่าผมมาถึงแล้วก็คือหลายคนก็อาจจะเป็นห่วงบ้างอะไรเงี้ย
คุณเหมียวขอเบอร์จันทิมารีสอร์ทนะครับ
เออพี่พี่โจให้เลยก็ได้ครับ
เออ ไม่ใช่มันอยู่ในช่องคุณผมตอบช่องนี้ไม่ได้
พี่โจจอบในนี้ก็ได้มั้ง
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
บอกล่วงหน้าด้วยนะครับ
จันทิมารีสอร์ท
เอ่อเดี๋ยวจะประกาศ Facebook ครับว่าจะถามคำถามก็คลิปเอ่อเชียงตุงตอนนี้ผมก็ยังลงอยู่ที่เมืองภูอ่อนแล้วก็จะกลับเมืองเปงพอกลับจากเมืองเปงเสร็จผมก็จะเข้าไปเอ่อที่เชียงตุงที่เชียงตุงเนี่ยผมไปละไปประมาณ เอ่อ เมืองลังอ่ะผมไปเมืองลังแล้วก็ไป เอ่อ บ้านอะไรนะหนองหินอ่าแล้วก็ไปตลาดแล้วก็กลับมาวัดไอ้วัดกลางน้ำวัดกลางน้ำนี่ก็จะขายทั้งวันเลยเพราะว่าจะมีคนมาเต้นเอามามาฟ้อนเยอะ
อื
ก็คลิปเนี้ยคือมันจะ
ม
อีกประมาณสักก่อนสิ้นเดือนหรือประมาณต้นเดือนจะหมด
สวัสดีครับคุณชายใหญ่แก้วกำเนิดนะครับ
รับรองว่า น่าสนใจอยู่นะเพราะว่าผมผมถ่ายมาผมคิดว่ามันน่าสนใจผมยังสนใจเลยแต่ว่าพอดีว่าผมมันคลิปเยอะผมตัดต่อไม่ทันไงผมพยายามตัดให้มันแบบดู
คุณ คุณนั่นเลยอยู่ประเทศลาวนะฮะ ครับ คุณวีรพงศ์นะ
ดูแล้วสนุกไงบางช่วงตอนที่มันแบบเออมันแบบไม่มีอะไรผมก็จะพยายามเอาออกไปนะก็ก็เดี๋ยวลงคลิปอ่าเชียงตุงเสร็จก็เดี๋ยวจะบอกทางเฟซว่าจะถ่ายทอดสดไหนเพื่อนๆที่อยากได้ของรางวัลนะก็ก็เข้ามาครับผมผมมีอยู่ไม่ไม่กี่คลิปหรอกเพราะว่าให้ก็คือให้ด้วยใจอยากอยากให้คนที่อยากได้ครับที่ตอบถูกนะร่วมสนุกกันไปนะครับ เนาะ
เรตติ้งกระฉูดมากเดี๋ยวพาอาม่ามาเที่ยวเขาบอกในช่องผม
อ๋อฮะ โอ้แต่ว่าเยอะมากเลย
เรตติ้งกระฉูดมากคุณ
จังหวัดสงขลาใครขอเสื้อบ้างแล้วยังครับขอมา
<coughs> วีรพร
<laughs> เสื้อโอ้โหไม่อยากจะบอกสติกเกอร์อะที่แอดมาหลังไมค์อ่ะ
คุณตุ๊กตานครศรี
อ่าข้อความผมก็ส่งให้หมดนะแต่ว่า
สวัสดีเลยนะครับคุณตุ๊กตานครศรีครับ
แต่ว่าตอนนี้มันจะหมดจริงๆผมซ้ำมาเยอะมากอ่ะแต่ว่าเสื้อคงให้ไม่หมดนะครับผมคง คือที่เสื้อที่ทำให้ก็คือแจกอย่างเพราะพี่ๆที่เนี่ยอย่างพี่เล็กพี่โจเนี่ยคงต้องให้แต่ว่าก็เพื่อนๆที่ตอบ
เอาข้าวไหมกินข้าวไหม
อ่าตอบคำถามถูกผมก็คงให้แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ไม่หมดเนี่ย ก็จะว่ากันเลยเพราะว่าผมคงผมมีแค่ประมาณยี่สิบหกเอาไว้ใส่เองเพราะเสื้อสีฟ้าเนี่ยมันเหลืออีกสองตัวที่ผมไว้ใส่ก็กะว่าจะเก็บไว้
อืม
เป็นที่ระลึกไว้เก็บไว้ตัวหนึ่งแต่ตอนนี้เก่าหมดแล้วเริ่มเก่าแล้ว
ให้ให้เพื่อนหมดแล้วตัวเองไม่มีใส่แล้วครับก็คือแบบว่าเหมือนกับเหลือแต่ตัวแล้วตอนนี้ครับ
อ่าใช่ แต่ว่าก็คือจะลองทำจะทำแต่เสื้อตัวนี้มันมันสวยแต่ว่าเสื้อมันเก่าง่ายไปหน่อยแล้วก็
อ่า
สีมันอะสีมันจางสีมันซีดเนาะ
สีมันซีดเออ กำลังจะหาทรงใหม่ที่ใส่แล้วดีแต่ว่าก็ชอบทรงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่แต่มันไม่ได้มันมันซีดง่ายแล้วใส่เนี่ยใส่ที่ไปเชียงตุงทีเดียวเนี่ยเก่าแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองเปลี่ยนหาหาใหม่แต่ว่าโลโก้เดิมหมดทุกอย่าง
เอาสีดำๆนะเอาสีดำไม่ซีดหน่อยชอบสีฟ้าใช่ไหม
แต่ชอบสีฟ้า รุ่งเรืองสดใส
ถ้าสีดำมันก็มันจะเก่าง่ายไงไอ้เก่ายาก
<laughs> นะ มีคนบอกมีคนบอกให้ทำขาย
<coughs> อย่าอย่าขายเลยครับพวกเราก็นะที่หาว่าทำเป็นธุรกิจ
ครับ
ไม่เป็นไรทำขายได้เพราะว่า
ทำขายได้ใช่ไหมอ่า
เราทำมันก็ต้องลงทุนไง ถ้าเกิดสมมุติว่า
<coughs> ก็เหมือนกับว่าเรา
แฟนคลับอยากได้เยอะๆใช่ไหมก็
อืม
ครับ
ขายในราคาทุนก็ได้
ราคาทุนครับอ๋อ
พี่โจหัวเรือ meeting ไปถึงไหนแล้วครับจากอะไรเขาถามเนี่ยแฟนคลับ
ครับผม
คงดีใจอ้าวพี่โจลองตอบมานี่ยังเนี่ยเขาถามมาเนี่ย
พี่เจอเออ
จะตอบไม่พี่ว่าเซียโทรหาพี่ยังหรือว่ายัง
หัวเรือใหญ่อ๋อพี่เขายังไม่เขายังไม่โทรมาเลยครับแต่ว่าเขา
แต่วันนั้นเห็นเขาออกแล้วนี่
ครับผมเห็นเขาพูดในในช่องของ
อ๋ออยู่ดู
เขาพูดอยู่
เขา
เออ
ช่องของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาคุยนอกรอบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสัมมนา
แต่ อ่า ต้องรอ confirm จากเขาก่อนกลับกลับจากพม่า
คือ อันนี้เรื่องมีสัมมนาล็อตหนึ่งนะคนละล็อตกับที่ meeting นะสัมมนานี่คือต่างหากนะก็คือหลังจากอ่า meeting แล้วก็จะมีสัมมนาสัมมนานี่ก็คือจะเป็นคนที่เข้าคอร์สทำ YouTube ซึ่งพี่รัสเซียเขาจะไม่ไม่ไม่หมกเม็ดเลยอันนี้คือผมรู้ ไปบอกอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะว่าผมบอกไม่รู้นะแต่ก็คือรายละเอียดคือฟังพี่ดีกว่าผมก็ตามนะผมมีแขกรับเชิญทุกงานเลยเวลาพี่รัสเซียไปไหนก็มาบอกผมมาบอกเพื่อนๆเงี้ยใครว่าง
อืม
ต้องต้องรอพี่เสียดีกว่าเพราะพวกเรามัน
ก็ไป เออผมผม
อืม
ยังพูดอะไรไม่ได้ครับ
ผมตัวประกอบ
ครับ <laughs> เราเป็นแค่ตัวประกอบ
<laughs> นะเอาแค่ตัวประกอบพอโอ้ยมีใครโทรมานะ อ่าโอเคเดี๋ยวขอต่อไปชอบตอนดำน้ำยิงปลาอยากเห็นพี่แน่ยิงโชว์ตัวใหญ่
อืม
ก็ตอนแรกอะที่คุยผมผมคุยกับพี่โจว่าอ่าถ้าใครไปดูอ่าไปดำน้ำวันนั้นผมมานะผมถ้าเกิดเอสฮาร์ดว่าง ผมจะชวนมายิงปลาโชว์เลยผมมานะ ยิงปลาไปนะได้ตัวแค่นี้ ตัวเดียวก็ถือว่าหรูแล้วฝ่ามือแต่ถ้าฮาร์ดนะโอ้โหยิงตัวระดับสิบโลเงี้ยวันนั้นลงไปกับฮาร์ด ถ้าโชว์รูปจะโชว์ให้ดูเลยคือฮาร์ดลงไปแป๊บเดียวเราไปไปเนี่ยลงยิงตัวห้าโลตัวเนี้ยโอ้โหตัวเท่าผมเนี่ยแป๊บเดียวจริงฮาร์ดก็ฝีมือมากแล้วก็เอ็กก็ฝีมือเพียงแต่เอ็กขี้เล่นไปหน่อยนะไม่งั้นถ้าเอ็กฮาร์ดมาได้นะก็จะเชิญมาแล้วก็จะยิงปลาจริงๆน้องๆจะมาเนี่ยแต่ว่าเผอิญว่าน้องไม่ว่างพอดีลูกไม่สบายกระทันหันไงก็พลาดไปแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนน้องอาจจะมาได้ถ้าถ้าน้องถ้าลูกลูกสาวฮาร์ดหายก็อาจจะมาได้ก็ภาวนาให้น้องหายนะพอดีเป็นห่วงน้องเขาด้วยนะ
อืม
ก็อาจจะได้เห็นฮาร์ดโชว์ยิงปลาตัวใหญ่เพราะฮาร์ดเนี่ยเชื่อขนมกินได้แน่นอนผมรับประกัน
<laughs>
ไม่ไม่ผิดหวังเมื่อกี้ปลาเก่าก็งวดที่แล้วยิงได้สิบกว่าตัวก็ฝีมือฮาร์ดทั้งนั้นเลยนะ
อืมเก่งเนาะเก่ง
เก่งเก่ง ดาดาบอกคิดถึงนะก็เดี๋ยวมีโอกาสค่อยไปเขมรทีนึงตอนนี้ยังยังยังอยู่ในพม่าอยู่เชียงตุง ก็แสนหวีตองยีก็จะไปนะครับผมคงไปแนวแบบลุยๆอ่ะแต่ว่าผมอาจจะไม่บอกใครว่าผมไปเพราะว่าจริงๆผมยังไม่รู้เป็นมันมันเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือตองยีได้แต่ว่าพวกแสนหวีพวกอะไรเนี่ยคือผมกำลังรอดูว่ายังไงนะแต่ซิมฮัก จะตามไปด้วยนะบอกคุยกันแล้วนะครับก็อาจจะได้เห็น แสนหวีในมุมมองที่เป็นแบบอันแน่นตัวครับที่แบบ ไปแบบเนี้ยนะ ก็อาจจะมีเพื่อนๆของซิมฮักที่อยู่ในไทยไทยยูทเป็นคนนำทางผมด้วยนะครับก็ก็คงเห็นนะมุมมองหลายมิตินะครับก็คิดว่ามันน่าจะสนใจในระดับที่ เพื่อนๆคงไม่ค่อยได้เห็นนะผมมันจะไม่ใช่แนวสารคดีมันแบบจะเที่ยวแบบซอกแซกไปแบบตามสไตล์ผมนะครับ
ฮะ
อ๋อ มีคนว่าใครมามีใครถามอะไรก็ถามได้นะครับ
แมว แมวเข้างู แมวเข้างูเหรอ
นี่ งูตัวเล็กตัวใหญ่ งูตัวเล็กตัวใหญ่พี่เล็ก อ๋อแมวมันกินกับแป๊บหนึ่งดูดูงูตัวใหญ่ตัวเล็ก อ๋องูตัวเล็ก ระวังนะ ป๋าผ่าจอกูไปดูงูเลยครับไม่เคยเห็นงูทะเล นะก็คนเข้ามาดูร้อยกว่าคนก็ คือเอางี้ถ้าคนที่มาสัมมนานะก็คือถ้าถ้าทริปมีไปตกหมึกหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่กลางคืนกลางวันนะผมอาจจะชวนเอสชวนฮาร์ดมานะไปแล้วก็ไปดำน้ำยิงปลาคือตัวผมเองก็จะไปดำยิงให้ดำได้อะไรได้อยู่ประมาณเอ่อไม่เกินผมดำอยู่ประมาณห้าเมตรเนี่ย
อะไรแก้ว
โอเค ดำได้ปกติแต่ถ้าเกิดลึกๆมันจะมีหมายอยู่หมายหนึ่งเป็นเรือซากเรือดำน้ำที่อ่าวทุ่งทราย
ทำไมอะไอ้โมโม่
เอ็กซ์ฮาร์ดลงไปยิงปลาได้ตัวใหญ่ก็ตรงนั้นจะเป็นเรือดำน้ำอยู่ใต้ใต้ล่างก็คือประมาณสิบ กว่าเมตร ต้องให้น้องๆลงไปนะผมดำไม่ถึงนะผมดำไปแป๊บผมก็ขึ้นมาแล้วอย่างนั้นมันมันไม่ไหวไง นะก็ลองดูนะครับถ้าใครอยาก อาจจะมา ดำให้ดูที่ที่จันทิมารีสอร์ทนะหรือไม่ก็ไปอันไปดำที่หัวเบิร์ด วันนี้จะลองลองไปที่หัวเขาเบิร์ดใช่ป่ะเขาเบิร์ดถ้าถ้าได้ถ้ารู้หมายปลารู้แหล่งปลาก็แบบจะดูไว้แล้วก็จะมาดำยิงให้นะ
ครับ ตรงหัวเขาก็ลึกเหมือนกัน
กี่เมตร
หกเมตรเจ็ดเมตรแหละ
หกเมตรยังพอได้นะถ้าสิบเมตรมันจะไม่ไหวนะ
อืมทำนั่น ครับ
ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะเด็กฝึกหัดนะผมอันแน่นะหนักไปทางถ่ายคลิปมากกว่า
เฮ้ยวันนั้นได้อีกตัวหนึ่ง
เออ
ประมาณสองขีดได้มั้ง
เอ้ยได้ตั้งสามตัว
<laughs> ได้สามตัว
วันนั้นพี่โจให้ไปยิง
จริงเหรอ
สองตัวแรกโดนจริงๆเออแต่ว่า
เออ เออเดี๋ยวเที่ยวนี้ต้องเอาให้สำเร็จ
อ๋อตอนนี้ต้องเอาเป็นโล
อยู่อยู่อาทิตย์หนึ่งจะต้องทำให้สำเร็จโชว์เพื่อนๆหน่อย
อ่าอยู่อาทิตย์หนึ่ง เอาปืนมาพร้อมแล้วหลายกระบอกเลยไปไปยืมปืนน้องน้องวันนั้นใช้ปืนน้องเอสยิงโอ้โหรู้สึกชอบมากแล้วก็เลยสั่งทำใหม่ๆแล้วก็ใช้ปืนตัวเองยังไม่เคยยิงโดนเลย ยิงแต่ตัวเล็กๆไงอืมก็งวดนี้คงคงได้เห็นนะพอดีไปจูนระบบมาใหม่แล้วนะ
ฮัลโหล
คือที่ทำนี่คือไม่ใช่ว่าจะอะไรนะคือปลาได้เอามากินจริงก็เอามากินกับพี่โจเงี้ยเพราะว่าบางทีก็เกรงใจพี่ก็ต้องหาอาหารมาเลี้ยงเขาบ้างแล้วก็เราก็ทำคลิปกันไปเงี้ยคือมันเป็นอาชีพไปแล้วไง
ได้ได้
คือหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ดียังไงคือผมไม่ได้ทำอย่างเงี้ยคือผมจะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอย่างเช่นผมไปที่
เอาแล้ว
ตรังอะไรผมก็จะทำ
ไอ้พวก
โชว์สถานที่ท่องเที่ยวที่พักแล้วก็บรรยากาศโดยรวมแล้วก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านอะไรเงี้ยคือไปในตัวไม่ใช่ว่ามาทำอย่างเดียวคือแต่ละอย่างคือมันจะเป็นส่วนประกอบของการทำคลิปในการนำเสนอเพื่อนเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ สร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่นนี่คือที่ผมตั้งใจไว้นะ